จริงพระเจ้าโอ้น้ำซุปข้นๆนะครับโอ้โห หมดฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป พัทยากันอีกแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะคะก๋วยเตี๋ยว เรือบ้านปาล์มนะคะศรีราชานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน่ากินแค่ไหนยังไงเนาะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครแบบได้ไปชลบุรีนะคะ ลองแวะไปกินดูนะคะ ที่ศรีราชานะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าแบบ ร้านเป็นยังไงแล้วก็รสชาติเป็นยังไงกันนะคะ นี่เพิ่งไปครั้งแรกเหมือนกันค่ะเดี๋ยวไปดูกัน
เบอร์นี้เลยเหรอ
นี่ไงครับนี่วิธีการทำ นี่ไงอันนี้ทำเมนูอะไรฮะ
รวมหมูค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือรวมหมู
ก๋วยเตี๋ยวเรือรวมหมูนี่ครับเชฟเป็นเจ้าของร้านนี่ฮะเชฟเป็นเจ้าของร้านนะครับเอาเลยครับผม
ได้ค่ะโอเค ได้
เกะกะเขาครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ ได้เลยตามสบาย
<laughs> นี่ฮะ เชฟปาล์มนะฮะ เชฟปาล์มสุดหล่อ ดูลีลาการลวกก๋วยเตี๋ยวครับ
เก่งเลยพี่เอ้ย
โอ้โหดูชามครับน่ากินมากชามแบบนี้เขาเรียกชามอะไรนะฮะ
สังกะสีอะพี่
สังกะสีโอ้โหเท่มาก
ใช่ ขับเขาเองก็
โอ้โหเขาดูแบบ ลีลาคล่องแคล่วมากครับลีลาแบบว่าคล่องมากอ่ะ โคตรคล่องอ่ะ
โอเค
มาถูกทางแล้วครับลีลาคล่องมากนี่ไม่คิดจะคล่องขนาดนี้
ขอบคุณขอบคุณ แล้วอันนี้ด้วยไหมโอเค
ได้ครับนี่ฮะถ้าพี่เกะกะบอกนะ
ได้
อืม
ไม่เป็นปัญหา
อันนี้คือแคบหมูทำเองใช่ไหมหรืออะไรนะเห็ด
ใช่ให้แม่ส่งมาจากเชียงใหม่เลย
อ๋อ นี่แคบหมูทำเอง
กากหมู กากหมูก็ทำเองเกี๊ยวก็ทำเอง
ทำเองจากเชียงใหม่
สุดยอดจากเชียงใหม่เหรอโอ้โหเชียงใหม่มาขายชลบุรีครับ สุดยอด
ได้
น่ากินอ่ะ อันนี้เรามาวุ่นวายที่หน้าเคาน์เตอร์นะ โอ้โห โหเลือดข้นๆว้าว หิวเลยฮะสุดยอด สุดยอดครับ
ได้
อันนี้เป็นน้ำตกต้มยำนะฮะ
รวมรวมรวม
รวม
อันนั้นรวมอันนี้ต้มยำ
อันนี้เป็นต้มยำครับน้ำตกต้มยำ ไม่เคยกินเลยเนี่ยเมนูเนี้ยน้ำตกต้มยำ พี่ว่าต้องอร่อยแน่เลยดูแล้วจากลีลาการคล่องแคล่วของปาล์มพี่ว่าต้องอร่อยอ่ะ หิวเลยอ่ะ นี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วเนี่ย
จริงว่า
ตั้งใจขับมากินร้านปาล์มมาเนี่ยวันนั้นขับเลยไปทีนึง
แต่มันก็เลยไปไกลนะ
เออ <laughs> สุดยอดครับ โอ้โหคล่องแคล่วจริงๆพระเจ้าโอ้น้ำซุปข้นๆนะครับโอ้โห สุดๆดูครับ ชัดๆโอ้ยไปลุย โคตรน่ากินน่ะ สุดๆสุดๆโอ้โห พร้อมเสิร์ฟครับเมนูนี้กะเพรานะฮะนี่เข้ามาถึงหลังครัวพี่นะครับพี่ชื่อพี่อะไรครับ
โอ้ค่ะ
พี่โอโอ้โหพี่โอนี่คือมือผัดกะเพรามือหนึ่งนะฮะคือว่าใช้มือข้างเดียวในการผัด <laughs> คือมือหนึ่งไม่ใช่ อร่อย พี่โอผัดมากี่ปีแล้วครับพี่
โอ้ยเพิ่งเป็นแม่ค้าเองค่ะ
ดูลีลาของพี่โอนี่แบบเหมือนชำนาญมากครับนี่ครับโอ้โหร้อน พริกแห้งใช่ไหมครับพี่โอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ผมว่าต้องเด็ดแน่ๆกลิ่นหอมมาก ไปเดี๋ยวผมเสิร์ฟตัวเอง <laughs> ขอบคุณนะครับ ไปแล้วเสิร์ฟตัวเองฮะเสิร์ฟตัวเองฮะ กะเพรามาแล้ว
กะเพรามาแล้ว
โอ้โห
น่ากินไหมน่ากินมาก
นี่กะเพรามากินด้วยกัน
ต้องไข่ดาวด้วยไหมเธอ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้โหเป็นไง
ดูน่ากินมาก
ของเรามาแล้ว อันนี้ต้มยำ
พอเธอมา
เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนนะครับน้ำโหเลือดโคตรข้นอ่ะเลย เลือดข้นมาก เลือดข้นๆเลย จริงๆเผ็ดอยู่แล้วนะแต่ผมขอปรุงเพิ่มนิดนึง เพราะผมคนกินเผ็ดมาก โหดูพริกนี่คั่วเองนะฮะ
โอ้ขอดูชัดๆหน่อย
เดี๋ยวเขาตักให้ดูหน่อย นี่โอ้โหคั่วเองนะครับ ดูครับเผ็ดแน่ๆผมไม่กล้าใส่เยอะเลยกลัว โอ้โห ดูฮะ โคตรน่ากิน โอ้โห อร่อยอ่ะ ลูกชิ้นหน่อย ลูกชิ้นลูกใหญ่มาก ดูหมู ใส่หมูต้องมานะ ชอบเลือดอ่ะ คือเลือดมันข้นอ่ะ ชิมเส้น อร่อยมากเดี๋ยวลองกะเพรา อันนี้เป็นกะเพราหมูสับพริกแห้ง <coughs> ลองดูครับโอ้เสียงแหบเลย อุ้ย อร่อย อร่อยครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้ว กะเพราก็อร่อย นะครับ มาก๋วยเตี๋ยวต่ออยู่ไม่อืด มาต่อครับ อร่อยมาก อร่อยจนหยุดไม่ได้ เดี๋ยวแบบหมูพวกนี้บ้างอันนี้คือเขาจะทำมาจากเชียงใหม่นะ อร่อย
อยากกิน
มา มีตับด้วย ครับหมูอร่อยมาก ครับหมู เจียวเอง
ตับ กากหมู
อันนี้ให้เธอชิม ชอบอ่ะชอบน้ำอ่ะ อร่อยอ่ะชอบ ไปเดี๋ยวให้แฟนผมกินมั่ง ก่อนที่เขาจะกิ้ว
ได้กินมา
นี่เป็นต้มยำน้ำตก
เดี๋ยว
โอ้สีมันข้นดีนะ
อืม
ชอบสีอ่ะ หมดฮะ อร่อยมาก เลือดข้นๆโคตรเด็ด สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปาล์มครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดี
วันนี้เราพามาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านปาล์มนะครับที่ชลบุรีนะครับที่ศรีราชานะครับวันนี้เราได้เจ้าของร้านนะครับน้องปาล์มสุดหล่อนะครับ
สวัสดีค่ะพี่
พามาแนะนำนะครับว่าที่ร้านเนี่ยมีเมนูก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างนะครับผม
โอเคหลักๆก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะมีทั้งชามเล็กชามใหญ่พิเศษหมดเนาะมีหมูตุ๋นค่ะน้ำตกน้ำใสต้มยำสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินน้ำตกข้นๆหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็
อืม อืม อืม
ที่เด็ดจริงๆก็คือจะมีข้าวแต่ว่าข้าวนี่คือจะเป็นแบบแอบเป็นเมนูลับๆบางทีก็แบบ
รับไปเลยนะฮะ
ทันบ้างไม่ทันนะใช่บางคนก็จะแบบเรียกร้องแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะแบบจะขายแบบจำกัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลย
คือรับมาก อ๋อ พูดง่ายๆว่าถ้าใครอยากทานเมนูข้าวโทรเข้ามาก่อนนะครับหรือเข้ามาใน inbox ช่องเพจร้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามีหรือเปล่าวันนี้
ใช่ได้เลยค่ะพี่ ใช่ค่ะพี่
รับขนาดนั้นครับต้องจองนะครับที่นี่อร่อยมากตะเกียบเนี่ยผมลองชิมแล้วนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก น้ำตกรวมหมูอร่อยมากน้ำซุปเลือดเนี่ยข้นๆเลยแล้วก็ข้าวกะเพราพริกแห้งหมูสับอร่อยหอม หอมพริกแห้งมากนะครับข้าวก็นุ่มข้าวใช้ข้าวดีมากนะครับหอมมากหมูก็ดีมากเลยแล้วก็เป็นอะไรนะต้มยำรวม
ต้มยำรวม
น้ำตกโอ้โหนี่ก็เด็ดแล้วก็ ที่พลาดไม่ได้เลยแคบหมูมาจาก
เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่แต่ขายที่ชลบุรี
แถวนี้ไม่มีแน่นอนใช่แบบติดมันนิดๆแบบหนาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันมากไหม
มันมาก
เนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนมัน ร้านเปิดได้กี่โมงถึงกี่โมงครับ
8:30ถึง4 โมงค่ะแต่ว่าถ้าออนไลน์ก็จะแบบต่ออีกนิดนึงหรือว่าจนกว่าของจะหมดอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็3
อ๋อ
โมงครึ่งแบบแล้วแต่
พูดง่ายๆว่าต้องมาเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว
ใช่ ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
พระเจ้า
non stop <laughs> หรือว่า
non stop
มาก
สุดๆเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
<laughs> ร้อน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  ร้อนร้อนแต่ว่าถ้าจะหยุดแบบจริงๆก็คือจะแจ้งเพจทางเพจหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเพจร้านก่อน คือที่ร้านเนี่ยสามารถสั่งผ่าน LINE MAN ได้แล้ว
ใช่ LINEMAN Grab Shopeefood ได้หมดเลย
โอ้โหสะดวกมากเนาะ
เดี๋ยวเราขึ้นเพจไว้ให้
ใช่เดี๋ยวนี้ออนไลน์หมดแล้วนะทุกอย่างอร่อยมาก่แล้วปาล์มคิดยังไงนะคือว่าปาล์มเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกันนะครับคือคิดยังไงถึงมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวช่วยบอกเป็นแนวทางหน่อยครับ
ใช่ ใช โอ้โหพี่ช่วงนั้นบางเขนคนชอบกินกินก๋วยเตี๋ยวพี่
อ๋อ
แล้วที่แถวนั้นมันใกล้ปอประทีปไง
อ๋อ
ปอประทีปคือเด็กก็คือปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปอ่ะ
เออเออ อ๋อ
ไปกินแบบทุกเที่ยงเลยทุกเที่ยงจนแบบเออก็จะแบบพวกพี่นุ้ยพวกพี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยเอาไปกินกันอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ซึมซับ เออ เราเลยซึมซับมา
ใช่แน่นอนก็คืออยากแล้วทีนี้ก็คือแบบ
โอ้โห
ก็คิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยอยากทำอะไรดีวะอะไรเงี้ยแต่ก่อนทำก็คือแบบอ่ะดูดวงซะหน่อยสิ <laughs> แบบอ่ะเล่นเล่นเล่นซะหน่อยสิว่าแบบเออในอนาคตเนี่ยเราจะแบบ
อ่า อ๋อ โอ้โห อ่า
โอเคไหม
ไปเวไหนได้บ้างหรืออะไรนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบบอกว่าไปทางเผ็ดๆได้เราก็แบบเฮ้ยเผ็ดๆเลยวะตอนแรกจะแบบ
อ่าอ่า อ่า แล้ว เออ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ดีไหมหรืออะไรแต่ว่าชอบแบบก๋วยเตี๋ยวเรือไงพี่ก็เลยแบบอ่ะ
อ่า ก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า
ซัดไปเลยก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่า
อ๋อ
ไปโรงเรียนแบบ แค่ครั้งเดียวเองแล้วก็แบบนอกจากนั้นก็คือแบบตะเวนกินร้านในกรุงเทพที่ชอบ
อ๋อ นี่
ที่ชอบแบบไม่กี่ร้านแล้วก็เอามาปรับสูตรแบบลองผิดลองถูกแบบเราชอบแบบรสชาติไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้โห อืม โอ้โหนี่ครับ
เก่งมาก
ความตั้งใจครับคือคนอยากทำแล้วเขาตั้งใจไปเรียนคอร์สแล้วก็ตะเวนชิมเนี่ยครับจริงๆตะเวนชิมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะเพราะเราจะได้เหมือนแบบวิชาของร้านต่างๆมาแล้ว
ใช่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 
เราก็มา develop เป็นของเราเอง
ใช่แต่ว่าเราก็แบบว่าไม่ถึงขั้นจะต้องแบบไปเรียนแบบซื้อสูตรเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองชิมลองปรับลองเปลี่ยนลองอะไรไปเรื่อยๆใช่
อ่าอ่าอ่า คือว่าเราทำในแบบของเราแหละเออในแบบที่เราชอบแหละเออ
เออเราแบบเราชอบแบบประมาณนี้
แล้วมันก็กลายมาเป็นตัวเราโอ้โหเป็นไงครับเรื่องราวนะฮะรายได้ก็เดือนหนึงก็ตกประมาณสัก3-4
ใช่
แสน
ว่าไป
แป๊บเดียวพรุ่งนี้สรรพากรเข้า
ได้ได้ได้
นะครับ ที่นี่ก็มีน้ำชาตะไคร้ด้วยนะครับลืมบอกไปมีอัญชันเนาะมีโอเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยได้ก็กิน
ใช่ มีโอเลี้ยงมีแก๊งฮวยมีอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ
อืม ราคาก็ไม่แพงผมบอกเลยราคาดีมาก
ใช่ใช่ก็คือ
ร้านอยู่ตรงไหนนะ
เออร้านอยู่ตรงอะไรนะฮะ
ร้านอยู่ในอำเภอศรีราชาค่ะแต่ว่าถ้ามาก็คือจะอยู่หลังประตูวัดนอกถ้าคนที่นี่ก็จะรู้จักดี
ครับ อ๋อ
search GPS มาได้เลยชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านปามก็จะขึ้นเลย
จอดรถหน้าร้านได้นะครับก็จะมีที่จอดแบบชิดๆถนน
จอดเลยหน้าร้านได้ใช่ฝั่งวันคู่วันขี้หรือว่า
วันคู่วันขี้
ถ้าไม่มีที่จอดก็คือไปจอดในวัดได้แล้วก็เดิน
อ๋อ
ทะลุประตูวัดมา
สะดวกสะดวกมีที่จอดรถสำคัญสุดเลยคือมีที่จอดรถในวัดได้ด้วยนะครับสะดวกมากนะฮะยังไงเดี๋ยว ครั้งหน้าเดี๋ยวเราต้องมากินอีกแน่อร่อยมากประทับใจมากจริงๆนี่ขับรถจากกรุงเทพเลยนะเนี่ยเพื่อมากินเนี่ย
มาได้ยินดี
ร้านเนี้ย
ให้น้องปาฝากร้านหน่อย
ต้อนรับเสมอ
น้องปาฝากร้านหน่อยฮะ
ก็ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านปางไว้ด้วยนะคะก็ใครที่เป็นคนกรุงเทพหรือเป็นที่ไหนที่มาเที่ยวศรีราชาหรือว่าจะอยากข้ามไปเกาะสีชังอะไรอย่างเงี้ยก็แวะเวียนผ่านมามากินร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านปางได้นะคะ
ได้ค่ะ
ของดีเมืองศรีราชาครับผมต้องมานะฮะผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณปาล์มมากนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วพบกันกับช่องเบื่ออยู่บ้านครับฝาก
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
subscribe ด้วยนะครับ